เมื่อมีคนถามถึงแฟนตอนกำลังรีวิวพาส
ขออนุญาตค่ะ ว่า มีคนขอดิฉันดูพัดลมนะคะ มีคนขอดูพัดลมนะคะหล่อพอไหมคะ มุกนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าจะเช็คว่าโสดไหมกรุณาอย่าใช้มุกว่าขอดูแฟนหน่อยนะคะ อันนี้แฟนกูค่ะ อันนี้พัดลมดิฉันนะคะ แฟนดิฉันค่ะ เปิดมาเอาคอนเทนต์มาให้เลยกำลังจะรีวิว Battle Pass เป็นแฟนที่มีทุกบ้านด้วยค่ะ เข้าใจไหมคะ นี่คือแฟนของดิฉัน แฟนดิฉันแบบค่อนข้างจะสกปรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่มานานมาก มีฝุ่นด้วยทุกคน มีฝุ่นด้วยนะคะ ฉันบอกแล้วว่าฉันมีแฟน ทุกคนมีแฟน โอเคไหมคะ เคลียร์ยัง อกหักหรือยัง อยากให้มีฉันก็มีให้ ขอดูแฟนให้ดูแล้วพี่อยู่ไหน ไอ้ไอ้คนถามว่าแฟน ขอดูแฟนน่ะ แฟนไหนแฟนนี่ โชว์แฟนแล้วไง ฮะ มันจะอะไรนักหนาฮะ ฉันโสดแล้วมันผิดตรงไหน